สวัสดีเพื่อนๆทาง TikTok ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาเดินชม พื้นที่โรงเรือนนะครับ พื้นที่โรงเรือนตรงนี้ก็จะเป็น มีล็อกผสมนะครับ แล้วก็มีพ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์นั้นก่อนที่เราจะผสมนะครับ เราจะนำพ่อแม่พันธุ์นะครับ เข้าในล็อกนะครับ ให้ผสม พอผสมเสร็จแล้ว นะครับ เราก็จะ ให้แม่เขานะครับ เลี้ยงลูกเองแบบนี้นะครับ ตั้งแต่เล็กเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม ให้แม่เขาเลี้ยงลูกเองอยู่ในล็อกนะครับ แล้วก็เลี้ยงจนโตนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ นะครับ พอแม่เขา เริ่มจะไข่อีกทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ นำลูกของเขานะครับ ไปปล่อยไว้อีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็นำพ่อพันธุ์เข้ามาผสมต่อนะครับ แต่สำหรับชุดนี้ก็เริ่มจะผสมได้แล้วนะครับ แม่ไก่ก็สมบูรณ์เต็มที่นะครับ เริ่มจิกลูกนะครับ พอเริ่มจิกลูกเราก็เริ่มที่จะนำมาผสมได้นะครับ ก็เราจะเลี้ยงไว้ในล็อกแบบนี้นะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับผม จนโตนะครับ พอโตประมาณนี้นะครับ เราก็จะแยกแม่ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวชุดนี้เราก็จะเอาออกไปปล่อย บริเวณ พื้นที่กว้างนะครับ เป็นพื้นที่ด้านนอก ฝั่งทางนู้นนะครับ เป็นล็อกกว้างนะครับ นี่ครับ ก็มีเพื่อนสอบถามเข้ามานะครับว่า ลูกไก่ได้ทำกิ๊บปีกไหมนะครับ ที่นี่เราไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่า ของเราไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ พอโตมาประมาณเนี้ยมันก็พอที่จะแยก ออกนะครับ พอเราจะนำไปปล่อยฝูงนะครับ เราก็ใช้ ปอกขานะครับ ใช้ปอกขา มัดขานะครับ แล้วก็ไปปล่อยฝูง ส่วนมากจะจำได้นะครับ ไก่ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ ไก่แค่ ประมาณ ชุดหนึ่งก็ประมาณสัก100 กว่าตัวอย่างนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆแบ่ง ไปเรื่อยๆนะครับ ลูกไก่มันไม่ได้เยอะนะครับ พอที่จะทำกิ๊บปีกนะครับ แต่ถ้ามันเยอะจริงๆนะครับ เราก็ต้องทำนะครับ เนี่ยอย่างชุดแบบนี้โตมาขนาดนี้นะครับ เราก็จำได้ละเนี่ย ครับผม ประมาณนี้ครับผม